แก้มคนสวยน้องนนท์สวัสดีป๋าพรป๋าพรสวัสดีน้องแก้มเนาะค่ะเนาะน้องนนท์ก็สวัสดีน้องนางจ้าน้องนางไหว้พี่ปีน้องแก้มบุ๋มนะคะน้องแก้มบอกได้ได้ค่ะพี่ช่างเดี๋ยวไปสอนเนาะค่ะเนาะค่ะพี่ช่างก็สวัสดีคนไกลบ้านนะคะ <laughs> พอกลับมากอะเข่าบ่ได้นะคะเนาะออกบ่ได้เนาะค่ะเนาะคนไม่อยู่สองคนสามคนจังสี่นะค่ะแต่แม่แดงก็ไปนั่นเนาะค่ะเนาะแม่ต้อยก็สวัสดีน้องดาจ้าน้องเปิ้ลก็สวัสดีพี่นุ่นคนสวยบ่าวต่อยกับเคจ้าครูน้อยค่ะนะรักครูน้อยส่งการ์ตูนสู้ๆมาจ้าพี่ยอดก็สวัสดีน้องดาคุณหมอสวัสดีป๋าพ่อนปีนปีนเนินไปไปบ้านน้องอ้อมเพราะว่าหยัง ไปบ้านน้องอ้อมแล้วคนหลายหลายแม่แดงเลยกลับมาหาผอนะคะผอแกบ่มีคนเลย แดงบ่อ่านให้พี่นั่นแม่แดงอ่านอยู่แม่แดงว่าตานั่นสวัสดีน้องนั่งจุบจุบที่รักแม่แดงจำได้เนาะค่ะเนาะคุณไก่บ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาแวะส่งกำลังใจค่ะแม่แดงกำลังเปิดบ้านค่ะ <laughs> กำลังเปิดบ้านหลังรับชมอีกดาหนึ่งเนาะค่ะเนาะดานี้เพิ่นอยู่ประเทศเพื่อนบ้านจ้ะน้องนุ่นน้องแก้มบอกเอิ้นให้แล้วค่ะเอิ้นให้แล้วดีจ้าน้องอ้อมก็ขอบคุณพี่ดานะคะหมอต่อยกระทักทายสุขคนสวัสดีทุกคนเลยเด้อค่ะแม่ต่อยกระทักทายจ้าคุณสพีทแต่นั่นบอกสวัสดีครับคุณเปิ้ลค่ะน้องเปิ้ลก็สวัสดีขอบคุณน้องดาเนาะยายพิษสวัสดีตานันครูน้อย น้องนนท์ก็สวัสดีจ้าน้องแก้มแม่ต่อยก็สวัสดีน้องดาจ้าน้องนนท์ก็สวัสดีแม่ต้อยนะคะพี่ช่างสงห้องแล้วครับเพิ่น <laughs> บ่าวต้อยวะ <laughs> พี่สาทักทายคนคุณนางหน้าที่รักทักทายน้องนางที่รักก็ทำงานไปด้วยเนาะวันไหนเสร็จไวก็ได้ตรงเวลาวันไหนเสร็จช้าก็ไม่ได้ตรงเวลาเนาะค่ะเนาะขอโทษหลายๆเด้อค่ะแต่ละผู้หน่อย คุณหมอหาพี่หมอมาถ้าแม่เพิ่นว่าพี่หมอมาถ้าแม่บ่มาง่ายดอกบางที่กระจกไปพุ่นละ <laughs> ป้าต่อยสวัสดีพี่สาคุณชนลการสวัสดีตานั่นพี่สาสวัสดียายพีดเนาะค่ะเนาะน้องนุ่นสวัสดีพี่สาจ้าน้องเบนมาได้ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจให้แม่แดงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นหากินบนหัวคนว่าพี่สั่งเนาะค่ะเนาะคนไข้มาพอดีค่ะแม่แดงขอโทษเด้อที่บ่ได้อ่านคอมเมนต์ไผแต่นั่นสวัสดีสุพรรณเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะน้องสวยโสดสุดปังน้องดากำลังรับชม สวัสดีพี่สงวนสวัสดีคนไกลบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะน้องดาก็สวัสดีแม่นุ่นจ้าพี่ช่างสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ช่างมาส่งกำลังใจเนาะนั่นน้องแก้มกำลังเล่นท่าเนาะค่ะเนาะหมอจ้าไอ้สายบุญบอกฝากบอกน้องแก้มบุ๋มไปเบิงเข่าแน่ เหนียวหมดล่ะมั่งไปเตะน้องแก้มสวัสดีแม่แดงตื่นสวยอีกแล้วค่ะ อ่ะขอตัวนะคะ